สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้จริงเรื่องดวง ของตักศิลาโหราชแนลนะ
ค่ะ
วันนี้ผมสุวิทย์ นาคเกษมมาพบกับท่านผู้ชมพร้อมกับอาจารย์
จรีรัตน์ศิริวงศ์ณอยุธยาค่ะ
จรีรัตน์ ครับหรืออาจารย์อ้อยนะครับวันนี้เราก็จะมา คุยกันถึงเรื่องวิชา
ค่ะ
สัตตเลขานพเคราะห์
ค่ะ
วิชาเนี้ยมันเป็นวิชาที่ ผสมระหว่าง วิชาเลขเจ็ดตัว
เลขเจ็ดตัวค่ะ
แต่เป็นเลขเจ็ดตัวเจ็ดฐาน
ค่ะ
นะครับกับวิชาโหราศาสตร์ ไทยนะครับตรงนี้เราก็เป็นวิชาที่เอามาคัดกรองตัวเลขดาวดีที่จะมาเอาก่อนที่จะไปสรุปโดยวิชาจักรราศีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้วันนี้ ก็ อยากจะให้อาจารย์อ้อยเป็นผู้ อธิบายนะครับเพราะเป็นผู้ที่
ค่ะ
เรียนกับครูสุวิทย์เราสองรอบ นะฮะ
ตั้งใจเรียนค่ะ
ตั้งใจเรียนนะนะ
สนใจมาก
ตรงนี้นะฮะก็เป็นวิชาที่สามารถดูโรคภัยไข้เจ็บใครต่อใครได้หมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เรา
ครูขาวิชานี้นะคะ ไม่ใช่เพิ่งมีเราไม่ได้แต่งตั้งกันขึ้นมาเองนะคะเป็นวิชาเก่ามาก
นะ มันมีมานานแล้ว เก่ามาก
และหาใครสอนก็ไม่ได้ค่ะ มีท่านอาจารย์คนเดียวค่ะ ที่นำวิชานี้มาสอน ซึ่งถือว่าจะเป็นของที่รักษาเอาไว้อย่างเป็นมรดกของวิชาการเลยค่ะ
วิชาเก่าแก่มาก
อยากอยากจะเรียนเชิญนะคะให้มาเรียนกันค่ะ
ครับ ครับผมเอาละฮะวันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงดวงโลกในวันที่ลอตเตอรี่ออกวันที่สิบหกมีนาคมเพราะเราจะมาชี้เดี๋ยวให้อาจารย์อ้อยเป็นผู้คัดสรรตัวเลขออกมาตามตามวิธีคิดของอาจารย์อ้อยเองนะอันนี้
ค่ะ
ผมอาจารย์สุวิทย์ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับผมขอว่าเป็นผู้ที่มาแนะนำก็วันนี้เป็นวันวันนี้เป็นวันเสาร์นะฮะ
ค่ะ
อาจารย์น้อยลองว่าวันเสาร์เป็น
วันวันเสาร์นะคะ
ลักษณะรูปรูปรูปดวงเนี่ย
รหัสนะคะ เจ็ดสามสี่ของ
เจ็ดสามสี่หมายถึง
มันมันเหมือนกับคนอื่นๆก็มีรหัสนี้นะคะ ก็จะมีสัตตเลขาแบบนี้ค่ะ นะคะ คนวันเสาร์เนี่ยก็จะโชคดีกว่าใครๆหลายๆ หลายๆคนเลยนะคะ เพราะว่ามีดาวเด่นเป็นมหาอุด คนวันเสาร์เป็นมหาอุดนะคะ แต่ว่าจะเสียตรงนี้นิดนึงก็คือว่าชอบพูดจาค่อนข้างจะแรงนิดนึง เหมือนกับว่าคล้ายๆคน ยโสอะค่ะ แต่ที่จริงไม่ใช่หรอก มันเป็นลักษณะอย่างนั้นเองนะคะ
เนี่ยมีมหาอุดก็คือดาวดาวอาทิตย์เป็นมหาอุด
ค่ะ เด่นมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์เนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะเวลาจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาช่วย ซึ่งดีที่สุดเลยค่ะน่าภูมิใจสำหรับคนวันเสาร์นะคะ
เป็นไงฮะความสมองเป็นไง
สมองล้ำเลิศเลยค่ะ มีความสามารถหลายๆอย่างนะคะแล้วก็มีดาวความรักดาวการเงินที่พุ่งสูงสุดเลยค่ะ เป็นเกษตรค่ะความรักเป็นเกษตรนั่นรักมั่นคงนะคะการเงินก็ดีถือว่าคนวันเสาร์เนี่ยโชคดีมากค่ะมีจิตใจที่งดงามค่ะ
เป็นเกษตร
มีบ้านสวยงามอยู่ด้วยนะคะ
แล้วคนเดือนสามเป็นยังไง
คนเดือนสามนี่นะคะเป็นยังไงดีคะครูคะ
ก็เราไปดูที่ราหูก่อน
น่าสงสารค่ะ เพราะว่าราหูมันตกมาอยู่ตรงนี้นะคะ
เป็นนิด
เป็นนิด มีโรคภัยไข้เจ็บมีคดีความซึ่งจะต้องระวังกันตลอดชีวิต ทำไมต้องระวังนะคะเพราะว่า มีเพื่อนไม่ค่อยดีค่ะ มีเพื่อนเขาทรยศหักหลังไม่ได้เจตนาก็ได้หรือเจตนาก็ได้อันนี้เตือนว่าคุณต้องระวังตัวจากคดีความจากการเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วคุณจะต้องรู้ว่าโรคมันใหญ่นะคะเพราะเมื่อเป็นตรงนี้คุณจะวางเฉยไม่ได้รักษาค่ะดูแลตัวเองค่ะ
แล้วโตนปีจอล่ะครับ
พี่จอยยังไงล่ะคะ
เนี่ยปีจอ
ค่ะ
ปีจอเราก็ดูไงเราก็มาดูที่
ดาวอังคาร
เป็นดาวอังคาร
ดาวอังคารเนี่ยนะคะ เป็นโยกค่ะตรงนี้เรื่องการงานงานราชการต่างๆนะคะถือว่าดีมากเป็นตำแหน่งที่ดีของคนรับราชการค่ะมีเครื่องแบบ แล้วก็ความมั่นคงเจริญค่ะ
ครับ
ดูอะไรอีกคะครู
ก็นี่ไงดูที่ตำแหน่งเกณฑ์เนี่ยเป็นยังไงห้ากับเจ็ด
ห้ากับเจ็ดนี่คือความสามารถพิเศษค่ะ จากคนจะบอกว่าห้ากับเจ็ดเป็นคู่พระคู่โจรอันนี้เราใช้อย่างนั้นไม่ได้นะคะตรงนี้เราต้องมาดูว่าพฤหัสเป็นเกณฑ์ตรงกับมีสองดวงมีเสาด้วยความพัฒนาเปลี่ยนแปลงความฉลาดสามารถต่างๆเนี่ยทำให้เกิด ผลงานดีๆขึ้นมาในในชีวิตของคนคนนี้เพราะฉะนั้นดาวคู่นี้ค่ะห้ากับเจ็ดเนี่ยเป็นเลขที่งดงามมากถ้าพูดถึง จะเป็น โชคลาภได้ไหมคะ
ได้นะครับเป็นแต่คู่นี้แสดงถึงความฉลาดอย่างลึกล้ำนะฮะเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิต
ฉลาดมาก ค่ะ
ครับตรงนี้ก็อยู่ในตำแหน่งนี้ แล้วมาดูที่ ตำแหน่งดาวจันทร์ ดาวจันทร์เป็นยังไง
ราชาโชคค่ะ
ดาวจันทร์ราชาโชค
เป็นคนมีเสน่ห์ไม่ว่าจะไปตรงไหนนะคะก็จะมีแต่คนเมตตาไม่ค่อยถือสาค่ะเพราะเธอเป็นคนน่ารัก
เรื่องคู่ครองเป็นไง
คู่ครองดีค่ะ เป็นที่รักของคู่ครองและครอบครัวค่ะเป็นเป็นแม่เป็นมารดาของโลก
เป็นผู้ที่ ผู้ใหญ่มักจะให้การสนับสนุนส่งเสริม
เมต เมตตาค่ะ
เมตตานะฮะส่วนดาวที่มันจะไม่ค่อยจะดี ดาวพุธกับดาวเกตเก้า
ดูเหมือนจะไม่ดีนะคะเขาลงมาอยู่ตรงเนี้ยเขาก็ให้โชคได้ค่ะอาจจะลงมาอยู่ข้างล่าง ก็ลองลองลอง รับเอาไว้พิจารณานะคะเขาอาจจะไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่หรอกค่ะเขาอาจจะนำโชคมาให้คุณได้
คือดาวคู่นี้เป็นดาวคู่สัทธาจริต
ค่ะ
ตรงเนี้ย มีโอกาส ตอนเด็กๆเนี่ยมีปัญหาแน่นอนเลยแขนเขินถลอกปอกเปิก
ค่ะ
ไหลเลยนะไหลสลักก็จะมีปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะ
ที่เกี่ยวข้อง ถ้าเราดูโดยภาพรวมเนี่ยเป็นยังไง ดูเลย อาทิตย์ อาทิตย์อาทิตย์
ค่ะ
อาทิตย์อาทิตย์ หินะอลิ
พยายะค่ะ
พยายะ หมายถึงอะไร
อลิพยายะ
อลิ ศัตรูมันป่วย
ค่ะ เราก็เลยไม่เป็นไร
นะ ไม่เป็นคือโรคภัยไข้เจ็บไม่ร้ายแรงถึงชีวิตนะศัตรูคือศัตรูแพ้ภัยไปเอง
ค่ะ ค่ะ
ดูที่ดาวอาทิตย์เป็นไงอาทิตย์
อริ
อาทิตย์อาทิตย์
อริพยายะ
อะไรพยายะ
ดวงตาค่ะคำพูดดวงตาโลก
ตาขวาซ้าย
ค่ะ
ตาซ้ายหญิง
ตาซ้ายหญิง
และที่สำคัญคือ ศัตรูแพ้ภัย
ค่ะ
แพ้ภัยไปเอง และยังมาเป็นมหาอุดด้วย
ค่ะ
หมายถึงความเป็นคนมีอำนาจมีบารมี
ใช่
สูง
ค่ะ
นะต่อตัวตนเขาด้วยนะ
ค่ะ
อย่างเนี้ยนะ แต่ยังไงเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บ ปวดหลัง กระดูกสันหลังผิวแพ้ง่าย
เลือดลม เลือดลม
เลื่อนเลื่อนลงไปดูที่ดาวพฤหัส
เลือดลมด้วยค่ะ
เลื่อนลงด้วยนะก็เนี่ยแหละพวกความดันทั้งหลาย
ค่ะ
นะ ตรงนี้ก็มาดู ดาวแล้วอย่างดาวอื่น อนัง ปัตตนิ ก็ ส่วนมีคู่เป็นข้าราชการ แล้วอุปถัมภ์กันดีนะ
ค่ะ
อุปถัมภ์กันดี ตรงนี้ ยังมียังมีโรคภัยไข้เจ็บอย่างอื่นดูที่ดาวสีด้วย
หลอดลม
หลอดลมนี่หลอดลมอยู่ที่ดาว
นี่นี่สมองด้วยนะคะครูค่ะ
สมองสมอง
สมองด้านหลังความทรงจำค่ะ
ได้หลังใช่ อาจจะ
อาอาจจะเป็นพวกลืมง่ายๆเล็กๆน้อยๆไม่ไม่หนัก
เผลอเลอเผลอเลอเผลอเลอ
ค่ะ
เนี่ยมันแค่เป็นปรับ
ค่ะ
มันก็เผลอเลอได้ นะอย่างนี้ ดาวดาวศุกร์เสียก็หมายถึงคอหลอดลม
ค่ะ
อวัยวะเพศทวารหนัก อย่างนี้ก็มีโอกาสเสีย เนี่ยถ้าเราดูอย่างนี้ขาข้างขวา
ค่ะ
ขาข้างขวา หัวเข่าข้อเท้า
ค่ะ
ข้อเท้าอาจจะต้องไปโดนอะไร ของร้อน
ค่ะ
หัวเข่ามีปัญหาเรื่องหัวเข่าแน่นอนนะมีปัญหาเรื่องเข่า เนี่ยข้อเท้าซ้ายไม่ดีอย่างเนี้ยก็เราไหล่ขวาจะติด ดูดูเรื่องเรื่องดาวบาปเคราะห์
ค่ะ
นะตรงเนี้ย
แต่แก้ไขได้ไหมคะ
เนี่ย
ถ้าหากว่า บาปเคราะห์ไม่ได้รุนแรงมากเกินไปนี่ก็แก้ไขได้
คือมันมันไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตเพราะว่าตรงนี้มันมาช่วยไว้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
คืออริพยายะเนี่ย มัน สัตว์โรคภัยร้ายแรงไม่มี คือไม่ตายด้วยโรคภัยร้ายแรงถึงชีวิต
คือรักษาได้
รักษาได้หมดนะแล้วเพราะว่า
ค่ะ
เขามีมหาอุด อายุยืน
ค่ะ
แน่นอน คนนี้ถ้าเราดูดีว่าเขาเป็นคนมี sixth sense เป็นคนมี sense ดูจากดาวห้ากับดาวเจ็ด
ค่ะ
เนี่ยแต่ถ้าโดยเฉพาะถ้าเรื่องไม่ค่อยดีเนี่ยเห็น เห็นเลยนะ
เตือน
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 เป็นคนจะมีจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเตือน
เตือนค่ะ
เนี่ยอย่างอย่างของครูเนี่ย บรมครูโหรปู่เนี่ยเตือนเตือนเป็นประจำอ่ะมาบอกหมดอ่ะ
ค่ะ
มาบอกอะไรรู้หมดนะวันนี้เป็นไงอาจารย์อ้อยเห็นว่า ดาวตัวไหนมันดีที่พอจะมาชี้ว่าในวันที่สิบหกเนี่ยตัวไหนที่
หนึ่งหกค่ะ
หนึ่งหกนะ
หนึ่งหก สวยงามค่ะ
งามอ่า
แล้วก็ยังสนใจเนี่ยค่ะ คิดว่าข้างล่างเราอาจจะได้เลขสวยๆนี้
อ๋อ
คือถึงแม้ว่าเขาจะเป็นประเนี่ย แต่เขาก็มีคุณงามความดีมันเหมาะสมกัน
ใช่ใช่ใช่
รักษาเอาไว้สักนิดก็ดีค่ะ
ครับ แต่ตัวอื่น อ๋อ
ห้าเจ็ดไงมันสวยอยู่อะค่ะ
อ๋อ โอเค อ่านะอย่างนี้นี่เป็นวินิจฉัย
ค่ะ
เป็นดุลพินิจของอาจารย์อ้อยโดยเฉพาะนะครูสุวิทย์ไม่เกี่ยว
เชิญชวนมาเรียนนะคะวิชานี้เนี่ยพี่เนี่ยไม่ได้เก่งนะคะ
อันนี้เรื่อง นะฮะ
แต่ว่าอยากจะให้มาได้รับความรู้จากครูบาอาจารย์ตัวจริงของเราค่ะ
ครับ
เชิญนะคะ
ครับสำหรับวันนี้ ก็ตามนี้นะอาจารย์อ้อยมา มาตรงนี้มาพูดถึงเรื่องนี้วันแรกให้ดาวเด็ดเลยนะ
ค่ะ
ก็พิจารณาเอาครับนะตาดีได้แต่ละจะโยมใครดวงใครนะ
อยากให้ท่านทั้งหลายมีโชคค่ะ อยากให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขค่ะ
ครับครับวันนี้ก็เท่านี้นะฮะผมสองคน ขอกล่าวลาไปก่อน
ค่ะ
พบกันในคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ